เบลเยียมชนะนะผมว่าเบลเยียมชนะแล้วก็น่าจะขาดด้วยเล่นในบ้านสองศูนย์
อา ครับ ครับ
เด้งลงพื้นเด้งกลับมาแม็กไกวมงซ้ำอีกที
อื้อฮือ
ย้อนทางเด้งลงพื้นเข้าไปชนเสากระเด้งไปชนเสาสองพุ่งเข้ามาแม็กแม็กไกวพักอกวอลเล่ตุ้มแสกหน้าเข้าประตู
อืม โอ้โฮ
หนึ่งศูนย์
ประตูที่น่าจดจำ
แฮร์รี่แม็กไกวขอขอบคุณมีแปดแปดดูกีฬามันกว่าอย่าลืมมีแปดแปดสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับ
กับ OnlyBall OnlyFan นะครับ
ใช่ครับ
เจอกันวันนี้ฮะวันเสาร์
อืม
ในช่วง FIFA Day
อา ใช่
ไม่มีบอลลีกเตะ
ไม่มีเป็นบอลทีมชาติ
แต่บอลทีมชาติบานเบอะเลย
อา ถูกต้องครับ
นะฮะเยอะมากรวมไปถึงทีมชาติไทยก็เตะด้วย
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวเราจะมาว่ากันว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ทีมชาตินี่ก็ยังถนัดเหมือนเดิม
โอ้
ได้หมด
โห
<laughs>
ขนมกรุบ
ครับผม
ผมบอกเลย
เออแต่
นะฮะ
อา วันนี้วันเสาร์นะครับผม ฟุตบอลในนามทีมชาติทำการแข่งขันเยอะเลยนะครับผม
อือฮึ อืม
นะฮะ เรามาดูคู่แรกดีกว่าพี่
ครับ
บ้านใกล้เรือนเคียง
อือฮึ
อา สิงคโปร์กับมาเลเซีย
วันนี้เนี่ยการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกว่า
อือฮึ
เขาสูสีกันอยู่แล้ว
ใช่ เขาเจอกันล่าสุดเนี่ย
อืม
มาเลเซียแพ้สิงคโปร์ ศูนย์หนึ่ง นะ
อืม
เมื่อปี หกสอง สอง สามปีที่แล้ว
อ่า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 
อืม
คือเขาเจอกันบ่อย
ครับ
แล้วเขาก็อุ่นกันพอสมควร
อะฮะ
ยุคหลังๆเนี่ยสิงคโปร์ดีกว่ามาเลเซียวันนี้มาเลเซียครับเจอสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าสิงคโปร์ใน
ครับ
เอ เอฟ เอฟ ฟอร์มดี
ครับผม
ต้องชมว่าฟอร์มมันดีนะ
ฟอร์มมันดี
แต่ประสบการณ์มันน้อย
อืม
จับตาดูสองพี่น้องจาก บี จี ปทุม
อา
อีลาซาอีลาฟานกับอิกซานฟานดี้
ครับผม
ผมว่าฟอร์มมันดีจริงๆไอ้อิกซานคนน้องอะ
อาอืม
ช่วงหลังอาจจะไอเมกุระโมรินี่อาจจะไม่ค่อยให้ลงสนาม
อืม
การทำประตูอาจจะน้อยลงไปนิดนึงแต่ผมบอกเลยเลยว่าเด็กคนนี้มันคม
ครับ อืม
ใช้ได้
อืม
นะฮะเป็นการประเดิมโค้ชใหม่ของมาเลด้วยก็จริงแต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ย
อืม
สิงคโปร์เองอาจจะเล่นดีทีมเวิร์กดีเด็กแต่ขาดแต่ขาดเรื่องประสบการณ์นิดหน่อย
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถึงจะประเดิม
อืม
ประเดิมกุนซือใหม่ของทางมาเลเซียแต่ก็เดาว่ามาเลเซียไม่ชนะ
ครับ อืม
สูสีครับ
ครับ
สูสีผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย
อือฮึ
จะจบที่เสมอกับสิงคโปร์ชนะ
อื้อฮือเฉือน
เฉือนเฉือน
ๆ เลยด้วย
อือฮึเฉือนเฉือน
โอ้โฮ น่าสนใจนะครับผม
สองสองกรณีนะตอนนี้ต้องชั่งใจนะ
อา
เสมอกับสิงคโปร์ชนะ
ครับ
ก็วัดหน้าวัดหน้าชนะไปเลยดีกว่า
ครับ
อืม
อา นะครับผม นี่คือเอเชียที่แข่งขันกันนะครับ
อืม
คู่แรกนะครับ อ่ะ คู่ต่อมาเรามาดูกันที่โซนยุโรปกันบ้างนะครับผม
อ่าฮะ
ที่น่าสนใจเลยนะครับ วันนี้เบลเยียมต้องไปเยือนไอร์แลนด์พี่
อืม
อืม นะ คู่นี้เจอกันมาล่าสุดเนี่ยนะครับผม หลายปีก่อน ปี ห้าเก้า นะ นะครับผม
อืม
แต่นั้นเบลเยียมถล่มไอร์แลนด์ไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ
อืม
ฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์นะครับผม ล่าสุดพวกเขาเอาชนะลักเซมเบิร์กมาได้ สามศูนย์
อืม
ส่วนฝั่งของเบลเยียมเนี่ยนะครับ พวกเขาเสมอกับเวลส์ หนึ่งหนึ่ง ในศึก World Cup นะ
อืม
นะครับผม อ่ะ คู่นี้พี่มนต์มองว่าไงครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าอันดับฟีฟ่าเนี่ยมันใช้อะไรคิดใช้อะไรคำนวณ อันนี้ผมพูดตรงๆ
<chuckles> ครับ อา
คือทีมอย่างอีเบลเยียมเนี่ยมึงไม่ควรเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลย
ๆเฮ้ยเรามีลูกากูนะพี่
ยอมแค่คนเดียว
ยอมให้คนเดียว
ยอม
โอ้โฮ
ยอม โอ้โห ผมยอมอีลูกากูคนเดียว
ครับผม
นะฮะ คือ FIFA Ranking ไม่ได้ไม่ได้สนองความเป็นจริงของฟุตบอลโลกในปัจจุบัน
อืม อืม
หลายคนจะเถียงว่าพี่เบลเยียมมีตัวดีมันมีตัวเก่ง
อือฮึ
มึงก็ดูบอลโลกมึงก็ตกรอบแปด
อืม
ยูโรมึงก็ตกรอบสิบหกหรือแปดเนี่ยมันก็ตกชิบหายไปป่วงเหมือนกัน
มีกองกลางระดับโลกอย่างเควินเดอบรอยน์มีกองหน้าที่แบบดี แล้วมันมันพลาดตรงไหนพี่เบลเยียมมัน
พลาดที่โค้ชเนี่ยครับ
โอ้โฮ
มันต้องพลาดตรงไหนพลาดที่โค้ชครับ
<laughs> ครับผม
วันนี้เนี่ยอุ่นเครื่องเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน
อา ครับ
เพราะอีเบลเยียมเนี่ยมันได้เป็นที่หนึ่งของโลกเพราะการอุ่นเครื่องเก็บคะแนนเนี่ยมันเก่งรอบคัดเลือกมันดีแต่พอรอบนั้นมันจะเข้าตำราสเปนเมื่อยุคยี่สิบปีแล้วคือ
อา อืม อืม ครับ
สิงสนามซ้อมหมูสนามจริง
อาเป็นอย่างงั้นไป
หมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
อา
นี่แหละอารมณ์เบลเยียม
อา ในส่วนของคู่แรกของโซนยุโรปนะครับไอร์แลนด์กับทางด้านของเบลเยียมนะฮะ
อ่ะไอเรื่องเบลเยียมชนะนะผมว่าเบลเยียมชนะแล้วก็น่าจะขาดด้วยเล่นในบ้านสองศูนย์
อีกคู่ อา ครับ ครับ อืม นะฮะ อีกคู่ที่น่าสนใจนะครับผมนะฮะเกมระหว่างอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์ ล่าสุดที่เจอกันเนี่ยนะครับผมก็ยืดเยื้อนะฮะยืดเยื้อมีการยิงจุดโทษเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเป็นอังกฤษที่แบบชนะไปได้
อืม อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นอังกฤษที่เฉือนชนะสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์
อืม
ถ้าฟอร์มล่าสุดของอังกฤษเนี่ยนะครับผมในศึก World Cup นะฮะพวกเขาเอาชนะซานมาริโนมาได้นะครับผมนะฮะส่วนทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะฮะพวกเขาก็เอาชนะบัลแกเรียใน
อืม
World Cup มาได้ สี่ศูนย์ นะฮะ
อืม
อืม
ไม่ง่ายครับแต่อังกฤษเนี่ยมันมันถนัดอุ่นเครื่องในบ้าน
อืม
ไอทีมบ้านนี่ก็หมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
ครับ
เรื่องสนามซ้อมเรื่องอุ่นเครื่องเนี่ยอังกฤษเอาจริงเอาจังมาก
ครับผม
เรียกว่าแม่งใส่ร้อยร้อยเกินร้อยอะนะฮะเรื่องอุ่นเครื่องสำคัญเป็นหน้าเป็นตาเขา
ครับ อะฮะ
อังกฤษก็ไม่ใช่งานง่ายนะเพราะอีสวิตมันเหนียว
อือฮึ อาครับ
นะฮะแต่อังกฤษอย่างที่ผมพูดนะ
อืม
เน้นจริงจังมากในฟุตบอลอุ่นเครื่อง
อืม ครับ
แน่นอนฮะบารมีของกัปตันทีมครับอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์
อืม
ลือลั่นสถานโลกาอยู่แล้ว
ครับ
ผมไม่ห่วงเลยนะฮะเรื่องผลสกอร์
อา ครับ
ห่วงที่ว่าใครจะใครจะรับหน้าที่เป็นฮีโร่ซึ่งผมมองเลยว่าทุกคนเห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์
อา อา
กองหลัง
อะฮะ
ของทางสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
จะแหวกทางให้เขา
นี่ไง
จะแหวกทางให้เขา
ไม่กล้าใกล้เลย
โอ้โห
อืม
เลี้ยงขึ้นมา
ครับ
จังหวะแม็กไกวร์เลี้ยงขึ้นมาปั๊บเนี่ยเห็นทุกคนแหวก
อะฮะ อา
กดด้วยขวา
โอ้โฮเต็มข้อ
ฉลับออกหลังก่อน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 
<laughs> อาเอาหลังก่อนเอาหลังก่อนอา
แล้วได้เตะมุม
อะฮะ
ได้เตะมุม
ครับผม
นะฮะเป็นเทนก็ได้ให้เทนเนี่ยเทนจอมเปิดมุมอยู่แล้ว
อาๆๆอา
เทนเปิดคอร์สมา ลูกโค้งแบบฟุกๆโค้งเข้ามาแม็กไกวกระโดดตั้งคอรอมง
อะฮะ ครับ
นะครับมงเต็มหัว
ครับ
ชนคานหนึ่งที
หนึ่งทีก่อน
ชนคานบนหนึ่งทีเด้งเด้งลงพื้นเด้งกลับมาแม็กไกวมงซ้ำอีกที
ดังสนั่น อือ
ย้อนทางเด้งลงพื้นเข้าไปชนเสากระเด้งไปชนเสาสองพุ่งเข้ามาแม็กไกวพักอกวอลเล่ตุ้มแสกหน้าเข้าประตู
อืม โอ้โฮ
หนึ่งศูนย์
ประตูที่น่าจดจำ
แฮร์รี่แม็กไกวร์
สุดยอดและอุดหูด้วยไหมพี่ ต่อ
ชี้ชี้
ครับ ครับผมเออ
อุดหูไม่ได้อุดหูโดนด่า
ครับผม
อุดหูโดนด่าต้องชี้ อืม
อ่ะแฮร์รี่แม็กควายนะจะทำให้อังกฤษชนะหนึ่งประตูศูนย์โอเค
หนึ่งศูนย์ อืม
เอออีกคู่หนึ่งนะฮะสำหรับทางด้านของอังกฤษเองนะควีนขวัญใจมหาชนส่วนอีกคู่นะคู่ถัดไปเนี่ยเป็นทีมที่พี่รักเลย
อืม อืม
เยอรมันเจอกับทางด้านของอิสราเอล
เฮ้ยเฮ้ย อดีตทีมรัก
อดีตทีมรักอดีตทีมรัก
อดีตทีมรัก
คนเคยรัก
ผมตอนนี้ รักแมนยูและอังกฤษหมดหัวใจ
ครับผม
คุณเอาอดีตทีมรักมาคุยแล้ว
เออพี่
อ่าก็ต้องบอกว่าเยอรมันวันนี้เนี่ยเล่นกับอิสราเอลอิสราเอลเนี่ยเป็นทีมที่ ตั้งอยู่ในเอเชีย
อ่า
อยู่ในเอเชียเลยแล้วก็ทะเลาะคนในเอเชียไปหมด
อ่า
เล่นไม่ได้ต้องมาเล่นยุโรป
ครับ
นะฮะอ่าก็ จริงๆฟุตบอลอิสราเอลดีนะ
อือฮึอือ
ไม่ใช่ไม่ดีนะถ้าเล่นในเอเชียเนี่ยผมว่าเขา
ครับ
เขาไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นไม่ได้แพ้เกาหลีนะ
อืม
อ่า
ล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะหมู่เกาะแฟโรมาได้ สามสอง นะนะฮะส่วนเยอรมันเนี่ยนะครับผมเอาชนะอาร์เมเนียไปได้
อืม
สี่หนึ่ง และที่เจอกันล่าสุดเนี่ยเยอรมันเอาชนะได้ สองศูนย์ นะฮะ
เห็นไหมเยอรมันก็ไม่ได้ถล่มเขาเยอะ
ใช่ใช่
วันนี้เล่นเล่นในบ้านก็จริงครับเยอรมันครับแล้วก็
ครับ
ฮันเซฟฟิกนะผมว่าเป็นเป็นกุนซือที่ ที่ดีมากๆเลยล่ะ
ครับผม
ดีมากๆแล้วเขาเหมาะกับทีมชาติมาก
ครับ
นะครับฮันเซฟฟิกเนี่ยเอ่อวันนี้เยอรมันยังไงก็เหนือกว่าอิสราเอลอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่ว่าจะประตูไหนก็ตามเหนือกว่าแต่ต้องดูว่า เยอรมันจะเอาจริงเอาจังแค่ไหน
ครับ
ส่งชุดไหนลงจะเอาเด็กลงไปลองไหมเพราะเรียกเด็กมาค่อนข้างเยอะ
อ่า ครับ
นะฮะจะเอาเด็กลงไปลองไหมหรือว่าจะเอาแบบเอาจริงๆจังไปเลยวะ
อืม
ถ้าจริงจังก็เละแต่ถ้าเอาเด็กลงผมว่าก็ก็อาจจะประคองทีมแล้วก็เอาชนะไปได้ผมว่าอาจจะเป็นการลองทีมมากกว่า
ครับ อืม อืม
แต่ผมเชื่อว่าเยอรมันเหนือกว่านะ
อืม
ผมว่าเยอรมันเหนือกว่าก็ไปลุ้นเม็ดสองวัด
ครับ
สองศูนย์ นะผมใช้คำว่าวัด
ครับ
สองศูนย์สำหรับเยอรมันอืม
ครับ อืมนะครับผม
นะฮะ
อ่ะนั่นคือเยอรมันกับอิสราเอลนะครับอีกคู่ครับสเปนกับทางด้านของอัลเบเนีย
ผมว่าสเปนยุคปัจจุบันเนี่ยต้องเลือกทีมแบบนี้มามาอุ่นเครื่อง
ครับ อืม อืม
ต้องเลือกทีมแบบนี้มาสร้างความมั่นใจ
ครับ
ผมว่าหลุยส์ เอนริเก้เองก็ทำทีมได้ พอรับได้นะแต่ผมว่าหลุยส์
อืม
เอนริเก้เนี่ย แท็กติกเขา เดิมๆซ้ำๆไปหน่อย
อ๋อ
ถ้าเป็นทีมระดับ top ๆใกล้เคียงกันเนี่ยผมว่าหลุยส์ เอนริเก้กินยาก
อืม
ด้วยแท็กติกด้วยแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นที่สเปนเองต้องยอมรับว่า ผลิตไม่ทัน
ครับ
สเปน loop ลง
อ๋อ
ถูกไหม
หลุบลงอืมใช่ใช่ใช่
แล้วคุณดูตัวมันดิ ตัวฮาแล้วก็ไม่รู้
<chuckles> ครับผม
เลอะเทอะชิบหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เจออาร์เมเนียผมว่าเป็นโอกาสดี
อะฮะ อืม
เป็นโอกาสดีที่สเปนจะต้องจะต้อง ยิงให้เยอะ
อะฮะ
ไว้ก่อน
อะฮะ
นะฮะไม่งั้นเนี่ยโดนคนด่า
ผม
โหสเปนถล่มฮะวันนี้
ถล่มนะ
ยิงได้ครับยิงได้นะสามศูนย์
อา
สองศูนย์ สามศูนย์น่าจะพอได้นะถ้าสเปนเอาจริงๆ
อา อย่างล่าสุดที่เจอ World Cup มาก็ถล่มไป สามศูนย์อย่างที่พี่มนต์ว่านะครับผม
ใช่ นะฮะแล้วอุ่นเครื่องเนี่ยผมว่าอาร์เมเนียอาจจะไม่ได้จริงจังจริงจังเหมือน เวิลด์คัพเท่าไหร่
อืม ครับ
นะฮะผมว่าวันนี้ก็ก็น่าจะถล่มได้ครับอืม
อืม นะครับผม อีกคู่ที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าโฟกัสเนี่ยไปที่คริสเตียน เอริกเซน
อืม
ที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
เออ
นะครับผม เป็น อ่า เนเธอร์แลนด์นะครับที่เจอกับเดนมาร์ก
วันนี้เจอเนเธอร์แลนด์
อา
อีริกเซนมาก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ที่ที่ก่อนจะมีปัญหานะ
ครับ
แต่เขากลับมาเล่นฟุตบอลได้เนี่ยเก่งอยู่แล้วแต่การไปเจอเนเธอร์แลนด์ในวันนี้เนี่ยนำทีมโดยแดนนี่ฟานเดอเบก
นี่ไง นี่ไง
นะฮะมันก็น่าจะยากหน่อย
<chuckles> ครับผม
นะฮะน่าจะยากนิดหนึ่งฮอลแลนด์เล่นในบ้านถึงตัวผู้เล่นเองอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากในลีกตัวเอง
อา อืม
แต่ผมก็มองว่า ฮอลแลนด์ดูดีกว่า
อา
ดูดีกว่าเดนมาร์กนิดๆเดนมาร์กดีนะครับในในฟุตบอลยูโรเนี่ย
ครับผม อืม ครับ
ดีนะครับแต่ว่าบอลเกมรุกอย่างฮอลแลนด์เนี่ย น่ากลัว
ครับ
และเดนมาร์กเนี่ยส่วนใหญ่จะบอลเริ่มสูงอายุกันแล้ว
อะฮะ
นะผมมองว่านี่อัศวินสีส้มเนี่ย
อะฮะ ใช่ๆ
ใส่สีส้มนะ
ครับ
เพราะฮอลแลนด์ไม่แพ้ครับ
อืม
เสมอถึงชนะได้สักลูกหนึ่ง
อืม
ผมว่าเชื่อพลังคนรุ่นใหม่
ครับ
เพราะฮอลแลนด์วัดได้ครับ
อา นะครับ
อืมนะฮะฮอลแลนด์ได้
อะ ครบถ้วนพี่ประมาณนี้แล้วกันคู่ที่น่าสนใจสำหรับเกมอุ่นเครื่อง
อืม อ่ะ ผมฝากไว้เลยนะครับไฮไลท์วันนี้อย่าลืมดู
ครับ อืม
ลูกยิงของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ผมฝากไว้ตรงนี้เลย
ครับ
นะช่วงนี้ครับก็ขอบคุณมีแปดแปดด้วย
ครับ
นะครับที่ให้การสนับสนุนนะฮะก็ติดตามกันได้นะครับกีฬารอบโลกเกมเยอะแยะมากมายเข้าไปเล่นกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับ
ครับ
OnlyBall OnlyFan วันนี้เราสองคนไปดีกว่าเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณมีแปดแปดดูกีฬามันกว่าอย่าลืมมีแปดแปด